ที่มาที่ไปนะคะของการที่ เข้ามาทำนู่นทำนี่ในบ้านเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ประมาณสักตี 2ของคืนหนึ่งนะคะ ได้ยินเสียงหมาเห่า ไม่รู้ว่าน้องหมาบ้านใครนะคะ เห่าดังมาก ดังจนแบบ นอนไม่ได้นะคะ ต้องตื่นขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราสังเกตเห็นถึงความผิดปกติบางอย่างนะคะ ก็ได้ยินเสียงเป็นลักษณะของคนเดินนะคะ อยู่ข้างบ้านเป็นเสียงคนเดิน เราก็เลยตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ลุกจากห้องนอน แล้วก็มาเปิดไฟตรงระเบียงหน้าบ้าน แต่ตรงบริเวณข้างบ้านเนี่ยมันไม่มีไฟมีแค่ตรงหัวเสานะคะ เราก็ มองเห็นเจ้าแมวจากกัวของเราเนี่ยแหละนั่งจ้องอยู่ตรงบริเวณมุมตรงนี้นะคะ จ้องจ้องเขม็งเลยเรียกยังไงก็ไม่เข้าบ้านนะคะ มันเป็นการสื่อให้เราทราบว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นตรงข้างบ้านนะคะอาจจะมี อะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้น ไม่งั้นแมวเราจะไม่จ้องขนาดนี้แล้วก็ คือจ้องไม่ถอยอะเนาะมันก็ทำให้เรา สังเกตได้ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ประกอบกับเสียงหมาข้างๆบ้าน หรือบ้านไหนสักบ้านหนึ่งเห่าดังมากนะคะ ตอนนั้นมันประมาณสักตี 2กว่าๆก็ตกใจไม่รู้จะทำยังไงก็ตั้งสตินะคะ แล้วก็เดินกลับเข้าไปยังห้องนอนของเราเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงเหมือนเป็นลักษณะของคนเดินอยู่ข้างบ้านอะแต่ด้วยความที่เราไม่กล้าที่จะเดินออกไปกลัวแบบเกิดเป็นผู้ร้ายหรือเป็นโจรขึ้นมาจริง ๆนะคะ แล้วปะหน้ากันอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบมีอันตรายได้ก็เลยไม่เสี่ยงที่จะเดินออกไปนะคะ ก็เลยใช้วิธีการพูดขึ้นมาเสียงดัง ๆนะคะว่า เราจะโทรแจ้งตำรวจเราได้ยินถึงเสียงถึงความผิดปกตินะคะ แล้วก็ยังได้ยินเสียงคนเดินอยู่ก็เอ๊ะเอายังไงดีก็เลยเดินไปตรงห้องข้างๆ ซึ่งเป็นห้องพระนะคะ เปิดไฟพรึบให้เหมือนกับให้เขารู้ว่าคนในบ้านเนี่ยรู้ตัวแล้วนะ ก็หลังจากนั้นเราก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบย่ำเท้าตึบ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 แล้วก็กระโดดข้ามรั้วออกไปเลยนะคะ ก็นับว่ายังโชคดีที่เหตุการณ์วันนั้นน่ะมันยังไม่มีอะไรรุนแรงหรือสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกจิตตก แล้วก็นอนไม่หลับมาหลายคืนมาก เปิดไฟแทบจะทั้งบ้านมาหลายคืนแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจโทรไปปรึกษาพี่เพชรนะคะ พี่เพชรก็แนะนำว่าควรจะต้องติดกล้องวงจรปิด เพราะอย่างน้อยๆเวลาค่ำคืนเนี่ยเราสามารถดูสถานการณ์ความเคลื่อนไหวรอบบ้านภายในบ้านถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องเอาตัวเองออกมาเสี่ยงภายนอกบ้านนะคะ แล้วก็ เรียกช่างนะคะ มาดูบางจุดที่มันล่อแหลมที่มันอาจจะไม่แข็งแรงให้มันเสริมเหล็กนะคะ ที่ในการงัดแงะหรือการที่จะแบบ งัดเข้ามาในบ้านเนี่ยทำได้ยากให้มาเสริมเหล็กเสริมอะไรให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะ ในการที่จะยากต่อการที่จะงัดแงะเข้ามา แล้วก็นอกเหนือจากติดกล้องวงจรปิดก็ให้ช่างเนี่ยค่ะ request เพิ่มติดสัญญาณ alarm นะคะ ในกรณีที่เราเกิดเหตุการณ์คับขันเฉพาะหน้า เราสามารถกดปุ่มสวิตช์แล้วก็ให้มันได้ยินกระหึ่มไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการ ให้คนข้างเคียงหรือบ้านข้างเคียงทราบว่ามันเกิดอะไรให้มันดังแบบดังมากๆ อันนี้ก็ พยายามจะคิดนะว่ามันมีวิธีการอะไรที่มันจะ save ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเราได้มากกว่านี้บ้างไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นค่ะ ก็ วันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการดำเนินการเรื่องการติดกล้อง อันนี้เป็นจุด ตรงบริเวณมุมหน้าบ้านนะคะ ที่กำลังดำเนินการติดกล้อง ตอนนี้ช่างกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการติดกล้องวงจรปิดนะคะ ก็ติดรวมกันทั้งหมด 8 ตัวตรงบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการดำเนินการ
อันนี้ของกล้องใช่ไหมอันไหนครับ อันนั้น
กล้องตัวนี้ เป็นกล้องอีกตัวนึงที่อยู่ข้างบ้าน สลับกับกล้องตัวนี้ ตัวนี้ติดยิงเข้ามา ตรงบริเวณห้องน้องแมวปุ๊บ มองเห็นเป็นภาพมุมนี้ กลัวช่างอะสิเดี๋ยวช่างมาติดกล้อง อันนี้เป็นแมวจรนะคะที่มาขอ ข้าวกินเป็นแม่ลูกอ่อน กลัวช่างกลัวช่าง ตอนนี้ก็ดำเนินการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ค่ะวันนี้ก็ดำเนินการติดกล้องวงจรปิดจำนวนทั้งหมด 8 ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วแล้วช่างก็เพิ่งกลับไปที่บ้านนะคะ แล้วนอกเหนือจากการติดกล้องวงจรปิดนะคะ วันก็ได้มีการ request ในจุดที่เพิ่มเติมนะคะ คือสัญญาณ alarm ค่ะ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเหตุการณ์คับขันเฉพาะหน้านะคะ ก็สามารถกดปุ่มนะคะ เป็นสวิตช์สัญญาณเตือนภัยเนี่ยสัญญาณ alarm นะคะ ก็จะไปดังอยู่บริเวณรอบบ้านเรานะคะ ให้ดังแบบกระหึ่มกระหึ่มเพื่อเป็นการสื่อสารให้คนรอบข้างหรือเพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ได้รับทราบถึงเสียงนะคะ ก็จะเข้าใจว่าเราเกิดเหตุร้ายเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วก็เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอ request เพิ่มเติมกับช่างนะคะ ให้ช่างมาติดเพิ่มเนื่องจากว่า แอบกังวลนะคะว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าในยามค่ำคืนแล้ว มันปัจจุบันทันด่วนที่เราไม่รู้จะทำยังไงกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยก็ขอให้มีสัญญาณกดสวิตช์นะคะ เพื่อที่จะ alarm เตือนภัยให้ดังมากๆ เพื่อให้ คนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเนี่ยเข้ามาช่วยเราได้อย่างทันท่วงทีนะคะเผื่อณชั่วโมงนั้นคิดอะไรไม่ออกจริงๆค่ะ ช่างอีทเนาะเป็นทีมที่จะมาช่วยเสริมในเรื่องของเหล็กในบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันยังล่อแหลมแล้วก็ยังไม่มั่นคงนะคะก็จะให้มาติดเพิ่มเติมอันนี้เนี่ยก็เป็นการ เหมือนป้องกันเนาะเพราะว่าชลบุรีเป็นจังหวัดที่มีข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องภัยมืดภัยทางสังคมนะคะสิ่งที่ เมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่มันเป็น สิ่งสะท้อนที่ทำให้เราอาจจะต้องตั้งสติแล้วคิดตรองว่าเราควรจะ ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบยังไงในเรื่องของการระแวดระวังภัยในสิ่งที่เรา control หรือควบคุมได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานเบื้องต้นที่วันเอามาประยุกต์แล้วก็เอามาปรับใช้กับ ที่อยู่อาศัยของตัวเองนะคะเนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้มันไม่ใช่โครงการหมู่บ้านปิดนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของระบบความปลอดภัยมันก็เป็นสิ่งที่วันเสริมเข้ามานะคะเนื่องจากว่า วันยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้อีกสักระยะใหญ่ๆเลยนะคะก่อนที่จะ move ในการที่จะซื้อบ้านหลังใหม่นะคะค่ะก็เผื่อจะเป็นอุทาหรณ์หรือประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะก็ได้มีการดำเนินการติดตั้งนะคะกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วจำนวนทั้งหมด8ตัวนะคะสำหรับตรงบริเวณด้านหลังของวันเนี่ยก็จะเป็นกล่องเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็พ่วงเข้ากับทีวีในห้องนอนนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ดูภาพความเคลื่อนไหวของกล้องแต่ละตัวและนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะดูผ่านมือถือได้ด้วยนะคะก็พ่วงไว้กับมือถือถึง2เครื่องนะคะเวลาที่เราไปนอกสถานที่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดดูความเคลื่อนไหวหรือเปิดดูเหตุการณ์ย้อนหลังได้จากมือถือหรือจะมาดูที่ทีวีสามารถใช้เมาส์นะคะคลิกตามฟังก์ชันต่างๆนะคะบนทีวีที่จะมีการคลิกดูว่าเราจะดูย้อนหลังได้ประมาณกี่วันนะคะ จะดูย้อนหลังไปกี่วันช่วงเวลาที่เราต้องการที่จะสืบค้นนะคะอันนี้ก็จะเสริมในเรื่องของ ความ มั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยให้กับเรามากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าเวลายามค่ำคืนเนี่ยเราอยู่บ้านเราไม่ต้องออกไปยังนอกบ้านนะคะอยู่ภายในบริเวณตัวบ้านของเราเนี่ยแหละเราสามารถที่จะเปิดดูนะคะในความเคลื่อนไหวของกล้องทั้ง8ตัวรอบๆบริเวณบ้านเนี่ยจากทีวีหรือว่ามือถือของเราแล้วก็กล้องรุ่นนี้นะคะก็สามารถที่จะ มีแสงสว่างในตัวนะคะสำหรับในจุด ที่เป็นยามค่ำคืนนะคะในจุดที่ไม่มีแสงไฟเนี่ยกล้องก็จะมีแสงไฟจากตัวกล้องเองเดี๋ยวจะลองดูภาพตอนกลางคืนนะคะว่าภาพจะออกมาคมชัดขนาดไหนค่ะ อันนี้นะคะติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกล้องวงจรปิดนะคะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องใช้ชีวิตในหมู่บ้านที่เป็นระบบเปิดนะคะที่อาจจะยังไม่มีระบบความปลอดภัยที่ แน่นหนาหรือว่าดีพอนะคะก็ควรที่จะหาบางสิ่งเข้ามาเสริมนะคะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ